แม่ เออว่าไป เอาห้าเอาห้าห้า เห็น เอามาค้นใจไปขวากนี่เด็ตัวหนึ่ง โบ้ยมาเปิดเพลงว่ะ บุ้ยเขาจะว่าจับแต่ตัวแม่ตัวผู้เอา ตัวแม่หลายบ่ครับตัวแม่ คนแม่ตัวแม่ไหม ทางหุ่นผู้สาวสำหน่อยหลายหลาย
ก็ไปซื้อดอกแค่เมื่อเอามันล่ะ
แม่น เป็นเรือ ใส่ตัวแม่กวัก ผู้ใด ผู้ใดเข้ามา บอกน้องเด้น น้อง พ่อแม่น เสียหน่อยได้ปะ โอ้กูรู้จัก กูสามารถหูจัก กูหูจักเขา เอาเหรอวะ เรา วันนี้ ยางว่าพี่ กูไล่สดอยู่ ถ่ายไหมพี่ ไฟคนไต่แม่ก่อกับแมนเวิดเลย อันนี้ป้าเดียว มันหลายครับ คนที่หลาย ผู้ใดสดได้ซ้ำนี่ล่ะ บักข้าหมาด้วนพากินเหล้าไหม นั่น จะมาโชว์เขาด้วยตัวแม่ กูได้แต่แม่ก่อกระเทยอยู่นี่ ปาด มึงคน อันนี้ปลานี่บ่รวมบ่รวมบ่รวม บ่รวม บ่รวมของปลาอื่น บ่ได้ชุมนุมเด้อห่างกัน2 เมตรอยู่เอาบ่ มันห่างกัน2 เมตรพุ่นเนาะห่างกัน ใช่ตัวแม่ นี่สิ นี่มันบินมานี่ ใส่ตัวเมีย
เอา
เอาเบิ่งด้วย ตัวเมียไหม
อุ้ย
เอา โอ้ยหูฉี่เลย
เดี๋ยวเห็นกูซุ่มเด็ดปีกความบ่เฮ้ย
เอาเรามา คนมินถามว่า เนี่ยคือถามมาแต่เราเลย
โอ้ มิสนาย
วิสกี้
เออ
มันว่าเป็นแต่ได้หรอครับคนมันหลายก็แม่งกวัก
บอกเขาจะเลยแต่เชื่อตัวก็ได้กูไปยักยึดตู้เย็นมาขายกันเลย
แม่นี่ก็บวชมาเอาห้าสิเลยครับนี่มาเห็น มันห่อน เอาห้าเอามัน
แต่เบิ่งผลลัพธ์มื้อสอบ
อันนี้มาร่วมปลาอื่นนี่อันนี้ปลาเดียวคนหมดครับ คนหลายครับ
บอกแต่เบิ่ง ผลลัพธ์มื้อสอบก็ได้
ใกล้สิเหยียบส้นตีนกันแล้ว จักปิดตัวจังไดแม่งกวัก เข้ามากูว่าไปป่าไม่เถอะ คนมันหลายหมดว่ะ
นี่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 เอานี่
โอ้มันบินมันเป็นตัวผู้
เอายังไงมึงเอาบ่ทัน ไว้นี่
เออเอามากำขี่ก็กำขี่ออก โอ้ผู้สาวมา ผู้สาวมาแต่แม่งกอก
นี่นี่นี่เดี๋ยว
นี่ตัวหนึ่ง
มึงก็เอาทำไมมึงก็เอาที
นี่นี่นี่ ผู้สาวมาแต่แม่งกอกเข้ามา นี่เท่าไหร่
นี่แม่ นี่แม่
เอาตามเบิ่งผู้สาวก่อน
เว้ย นี่แม่
ไปแล้วไปแล้ว
มึงบอกจอดจอด
เอาผู้สาวบุญผู้สาวแต่แม่งกวักว่าไปแล้ว
ซุ่มขี่ห้องขี่ไก่ที่เหลือมั้ง
ผู้สาวกะมีครับพี่น้อง
เข้าไปอ่ะ
แม่งกอกก็ได้ เอามันหลุดมือกู
มึงอย่าได้ขึ้นขึ้นมึงเกิดมัน มึงเหม็นมือได้มึง
แย่งผู้สาวแต่แม่งกอก
ถ้ากูออกสร้างกูส่วน
ตั้งไหน
ตัวกูป้ากูอยู่ตรงนี้
กวนนี้เถอะมันคนหลายคนว่ะ
ป้าแม่เจ้า
เอาไปปลาไม่ดีกว่า
คนน้องมาเกี่ยวกัน
ยอ กลัวไปปลาไหมวะ ผู้สาวทำหน่อยแต่แม่งกว่าครับ
กูอยู่ในตู้เย็นกูยัดใส่กันขวดคือเขาได้มาเลย
มันโทรมาหากูอยู่หันกูบ่หลับ ตามแม่มันเหลียว มันถามมันสิถามกูว่าอยู่หม่องใดอยู่ป่าใดเนี่ย พ่อแต่ตัวผู้ตัวเมียมาพ่อเกีย โอ้นี่ดิพอแล้วตัวแม่พอแล้ว นี่ดินี่ดิ จ้ะ เบ้ยหอดเปิดหมอลำฟัง แต่แม่งกวัก คักแต่ว่า มาเลยพี่น้อง ไปแล้ว นี่ดิตัวนึง เข้ามาก็เลยเก็บน้ำข้าวเจ้าอยู่ดิล่ะ เอา เห็นอยู่นี่ตัวนึงไม่ใช่ ตัวแม่ตัวแม่ นี่ดิ อยู่ใส่บ่ครับแต่ผมก็พูดกันว่าผมอยู่ใส่ กัดมือกู มาเถอะไอ้คนมันหลายก็แม่งกอด บักโคตรสารหาร นี่ดิตัวนึง ป้าตัว พี่กัดบ่ครับ อยู่หมู่นี้ก็ออกว่าชั่วโมง เออพุ่นนะมีแต่คนครับ ว่ามันแตกมา เฉพาะป้านี่ดิ ป้าอื่นอีกบ่รู้จักอยู่ไสเนี่ย คนหลายครับ ไปจ้างรถแห่มาให้เขาเจ้าอยู่ จ้างรถแห่มางานแม่กวก เข้ามา เข้ามา นี่แหละ ไก่เมียมเถอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ปื๊ด ปลาตัว บ่ได้สวรรค์แม่งก่อเลยครับสวรรค์คน ควรนะ กูเมียยัง กูเมียยังแล้ว นี่ดิ เห็นแล้วตัวหนึ่ง ตัวนี้ไข่ครับ เงียวเงียว นี่ดิอีกตัวหนึ่ง มันหอด4 โมงทุ่มไปนี่ 12 นาที คนหลายก็แม่งครับ นี่ตัวหนึ่ง เอาดึกๆถ้าต้องยับไปปลาไหม คนหลายก็แม่ง โอ้นี่ดิตัวนึงไข่ไข่ดิ ตัวนี้ไข่แบบนี้เลย ตัวนี้หัวจะออกจากหู ยุบ ไข่แบบนี้ ก็โทษว่าเอิ้นไปแต่แมงกอกบ่นี่ เย้ เข้ามา มันก็สบายอย่างนี้ไหม อุ้ย เอาวะคนหลายคนวะ ไปปลาไหม เดี๋ยวรอติดตามปลาไหมครับแต่ว่าเกิน4 ทุ่ม นี่คนโทรมาหาวะ ไม่เอานี่ อยู่ นี่เดี๋ยวตัวหนึ่งนี่เดี๋ยวอยู่ซื้อกับบินมาหานี่ ชุบ ยัง จับไว้จับไว้ กูได้อยู่พี่ นี่ตัวหนึ่งเดี๋ยว คนหลายหลาย อูน มีแต่คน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  ไปแล้วหัวหน้านี่ตัวหนึ่ง โอ้นี่ตัวหนึ่ง อ๋อ มันคือพ่อได้เก็บอยู่วะเข้ามานี่ตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง สองแล้วสามแล้ว นี่ มันตีขวบหมดวะ ออกหลายเด้อเดี๋ยว ป้านี่ ก็ยังสิได้หลายอยู่ กลัววะ ไปไปไปจันนี่ไอ้ปลาไหม นี่เดี๋ยวก็พอเดียวตัวหนึ่ง สองตัว ใคร เดี๋ยวเวลา นี่ไปแล้ว นี่ดินี่ดิ นี่นี่นี่มันไปหามึงแล้วเฮ้ย นี่ นี่ดิ ตา ปลานี่มันก็หลายอยู่ นี่ตัวหนึ่งคนหลายก็แม่ง ผู้ไต่ก็เมาแน่จักหน่อย มาเข้ามาพากินเหล้าที่เป็นเสียพี่น้อง
มาที่ผู้เดียวน่ะกูเคยแพ้ได้แล้ว
นี่ตัวหนึ่ง ไปใส่นางเก็บที่นี่ก็ได้แล้วเนี่ย เสียเขาโทรมาเอิญกูไปไต่แม่กอกกันนี่
เฮ้ย
จากว่ามันโทรมากูบ่ได้รับ กูค่าไลฟ์สดอยู่ กูเสียลง YouTube
ไม่เนี่ยตา
หยัง นี่ หนู มึงกินวะ แหม่กูตื่นเบิด
ไม่อยากอยู่ว่าก่อนตั้งรถไฟเลย
มันไหลอยู่นี่ เฉพาะเขาจะมาเก็บแหละ ไหลอยู่เด้ โอ้บ่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวมาเบิ่ง เดี๋ยวให้ฮอดเวลาประกาศคอร์ฟิวกัน พออีกแล้วนี่เห็นว่าหนูหน่อยนี่
กูไม่เคยพอสิหรอกมึงเคยบ่มึงบ่ตื่นบ่
พ่ออย่าง พ่อผีหลอก โอ้ผีหลอกไอ้หนีเด้อ
พี่หรอกคนละพี่หรอกครับ
เอากูตัวเขาเจ้าเขาเจ้าหนีแม่บอกค้างปากแห้งแม่มเลย
ผมออกตัวเป็นขั้นหลวดนะ
อย่าง มึงพ่ออยู่ไหนคอลลาฟิว
นี่เดียว
อยู่ไหน
นี่ไทย
ฮะ
มีกูไทยผู้เดียว
อยู่ไหนอยู่เนี่ย คอลลาฟิวอ่ะ
เบอร์มึงคือมึงถามยามด่วน
แต่ อันนี้มาเกี่ยวกัน นี่เด้ นั่งเฝ้าอยู่กับว่าได้เอาบักนี่
กูจะเอาคนบอกเงินมาอย่างเงี้ยเป็นที เออมึง
ปอด ผู้สาวซ้ำหน่อยและเด็กหน่อยและกระเทย
เนี่ย มากูมึงเดี๋ยวมาท่าน
ฮะ เดี๋ยวมาท่านเจ้ มันใส่เอาว่าเบิร์ดดอกเอาว่าฮอลละ10 ร้อยเอาว่าเบิร์ดดอก
โอ้กูออกตัว
กูว่ากูหนีท่าน
เมียนอยู่รถเดียว
รถมึงเนาะรถกูเนาะ
มึงทุดงเลยสัตว์ โอ้ห้าน้องวันนี้นะกูได้หลายแบบนี้
ผู้ใดวะ เอ้า บักน้องตัวนี้
แม่นกูยังไอ้บัก
เสียงไอ้เสียงบักเอ
กูยังไอ้บักเสียหน่อยไอ้บักเสียหน่อยอยู่นั่นเนาะ
เสียงบักเอวะ นี่แล้วว่าดูไรสั่นละ
หันบ่อยไปทางพุ่นหันมันไฟไปหมู่บ้านหน่อย
รอเอา ปลานี่คนหลายบ่ครับ มันก็มีอยู่ รอชมปลาหนา
บ่มึงนี่คือว่าค่อยสามดาวเลย
เดี๋ยวสิไล่ชวนให้ฟัง ผู้ใด
ความเสี่ยงเขายิมาเอา
มึงเบิ่งดูนั่นจักคนมึงนับดูนั่น
หัวหน่อยเคยถือเรื่องมาผู้เดียว
มันสิพอดมึงมาผู้เดียวเนาะเขาจับมึงนี่ตัวมึงนี่ อันนี้เป็นแสนอ่อนเขาจับเบิดอยู่ติ
บ่นี่ขามึงสึกฟุกเดี๋ยวมึงอี
เลยคุบอ้อมทงรถ
ปลาเฮาแค่นี้กูยาเดียว
บ่ซ้ำซอยดาวตีมึงว่าเอา ท่านผู้โชคดีเขาอยู่บ่ว่าตี เออ
แต่ก็นั่นก็เพ่นไปทางนี่เหมือนกันหลาย
บ่เอาบ่เฮือนนั่นมันมีเวลาเพี้ยน
บอกแกว่าตัวนึงว่าดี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 อยู่เตะอยู่เตะ
เนี่ย
เหยียบมันไว้
เฮ้ย
อยู่ตีนมึง
โอ้ยอย่าปานหนู เฮ้ยกูมาเฮ้ยเฮ้ย
ไปตีนมึงไงมั้งกันนะ
เฮ้ยกูมาเฮ้ยนี่นี่นี่
โอ้มันหลายอยู่ปลาเนี่ยขันเขามาคอละฟิวกัน
โอ้ยกูเอ้ยเดี๋ยวกูพาไปหลายคนอยู่
ไปพี่น้องครับ เดี๋ยวไปปลาไหม
แต่กูตัวมึง่
นี กูบอกมึงเดียวว่าปลานี่มันหลาย
คนเดียวมาเขาจะหนีเขาจะไม่หนีหรอกเขาจะแบบนี้
ตัวเขาจะว่าพี่หลอกเขาจะมาหนีไหมครับ
เนี่ยมึงอยู่เขาจะหนีเดี๋ยวกูไปเฮียน
คุย
เออมึงยิงตัวหากูก็ได้
แบบนี้โอ้ยรถกูเนาะ ไป
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
งานเลยนี่เข้ามา
กูบ่ได้ยัน
พี่จะไปบ่มาเขียน แจ้งผีหลอกหลายเลยแถวนี้ แล้วเรา
ลูกพี่พูด
เสียทางผีตายหูเลยทางนี้
ว่า ไอ้ เดี๋ยวบอกน้องไอ้เคยมาพอเดียว
นี่แผล
บักมึงเป็นหมู่ในเฟซบ่
เห็น
นี่ตัวหนึ่งน้องเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
จับเอา
มึงเห็นไอ้พูดว่าบ่
เห็น
เออพ่อแล้วเท่านั้นน่ะ
ไอ้ไปเตะเชียงวัน
บ่บอกยังบ่ถาม
นั่นเห็นบ่ ไอ้อุ้มจัดการด้วย
โอ้ยไอ้ก็มาเอาห้าซื้อแล้วนั่นตัวหนึ่งเดี๋ยว
นั่นนะบ่กู
ไอ้มาเอาห้าไอ้มาถ่ายลงยูทูบไปซื้อ
มูแท้กู
พอได้เอาลงยูทูบไปซื้อ นี่ตัวหนึ่งโอ้ตัวนี้ใคร นี่อีกตัวหนึ่ง บอบไปจะมาดอก คนหลายหด กูเอาไปฉันแล้วกูยานอยู่ตำรวจ ไป
โอ้ยไม่อยากเอาไปได้ตัวซ้ำนี่ สร้างลบปีอะไรเงี้ย ผมเห็นหลายตัวเห็น
เรื่องว่าขึ้นมาเอาอยู่ขึ้น
คุยเมียเถอะเนาะนี่ตัวหนึ่ง คุย ตัวนี้ใครครับ ออกแมงว่าเธอเอินกู เอาเดี๋ยวลง YouTube <laughs> คุย นี่ตัวหนึ่งเดี๋ยวอย่าเข้าไป มันดีเขียวไปเอาเปลี่ยนไฟ ไฟมันอยู่สอดแจงอยู่ไฟอาหารอยู่สอดแจง เดี๋ยวใจเย็นหำ โอ้ มึงก็ถาก่อนเดี๋ยวฝ่าแป๊บนึงนี่ตัวนึงกูเห็นอีกแล้วเห็นว่านี่ แม่งนี่เห็นอีกแล้วนี่ที่ไข่พ่อหมู เอามึงไปยัง เออ นี่ตัวนึงเห็นว่านี่ อีสัตว์ ไปแล้วมันมาลงอีเทีย เฮ้ย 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 หยุดหยุดหยุด มีวัดแลลมด้วยครับพี่น้อง นี่ดิตัวหนึ่ง หยุดเดี๋ยวนี้ บอกเลยครับว่ายังมาครับ กินเหล้าทานเลยครูบา เขาก็ลองมึงว่าผู้มึงกับกูไว้สิเรียนเร็วกว่ากัน นี่ดิตัวหนึ่ง เอาแค่นี้แหละครับ มันไกลเวลาเคอร์ฟิวหมดแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิว่า